สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม นี้อยู่กับผมครับกับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์จะพา เอฟ ซี มาเดิน อ่ามาเดินช้อปปิ้งครับมาเดินเล่นหรือมาเดินดูกับข้าวอาหาร ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะ เอฟ ซี ไป เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปชมกันก่อนนะครับนี่ครับเป็นโซนแรกนะ เป็นโซนผลไม้อาหารนะครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าซอย ซอยที่หนึ่งก่อนเลย ดู ตลาดนัดส่วน พิกัดนะครับผม ที่สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะผมอยู่ที่ ถนนเส้นลาดกระบังครับผมลาดกระบังอ่อนนุชนะ ตลาด จะอยู่ที่ทางแยกสุขสมานนะครับผมจะมีสามแยกสุขสมาน ที่ทาง จะไปสนามบินสุวรรณภูมิครับผม ก็จะมีตลาดนัดสุวรรณภูมิอยู่ ก็ลูกค้าก็เยอะมากมายเลยครับผมลูกค้าก็เยอะ เพราะว่า ร้านค้าก็เยอะพอสมควรครับผม ร้านเสื้อผ้าก็เยอะ ร้านอาหารการกินก็เยอะครับผม ส่วนโซนด้านนี้จะเป็นโซน อาหารแล้วก็ผักผลไม้นะผมเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพา เอฟ ซี ไปเดินชมก่อนนะครับผมว่ามีอะไรขายบ้างนะครับผมวันนี้ ก็บ่าวนิพนธ์ก็ไม่ได้มา นานแล้วผม ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนครับผมว่าล็อกแรกเขาขายอะไรบ้างครับส่วนนี้ก็เป็น ร้านผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม ก็มีทุกอย่าง จะพา เอฟ ซี เดินชมครับ นี่สตรอเบอรี่ด้วยนะผมหวานหวาน โซนแรก มีอาหารไทยอาหารอีสาน ครบหมดเลยครับผม นี่ส่วนมากก็จะ รับรับโครงการหมดเลยครับผม ทุกร้านอ่ะ เกือบทุกร้านครับ รับโครงการหมดนี่ก็เป็นร้านไก่ ไก่หมู สดนี่ก็เป็นเบเกอรี่ขนมปัง นี่ก็เป็นปลาทอดปลาแดดเดียวทอดนะผมล็อกที่หนึ่งนะ เชิญมาส่วนนี้ก็เป็นอะไรนะบาร์บีคิว เราก็จะเดินเร็วหน่อยนะครับผมคนเยอะ เป็นข้าวเปล่า นี่ก็เป็นอะไรวะ ยำหรือเปล่าครับร้านยำ นี่เป็นยำลูกชิ้น นี่เป็นนี่เป็นร้านลูกชิ้นปิ้ง ยำได้นะผมซื้อไปแล้วก็ยำ นี่ก็โซนนู้นก็เป็นโซนเสื้อผ้า เราโซนด้านนี้จะเป็น อาอาหารการกินผักผลไม้ตามฤดูกาลมากกว่านะครับผม ส่วนมากก็ร้านค้าก็จะเข้าโครงการหมดแล้วครับผม โครงการรัฐบาลนะครับผมนี่คนละครึ่งไปเราชนะ แล้วก็เรารักกันกำลังจะมา ร้านแมลงนี้ยังมีคนละครึ่งนะครับผม แมลง รถด่วน จานละยี่สิบบาท ขายดีครับอร่อยครับร้านนี้ บ่าวนิพนธ์ก็ ชิมไปแล้ว อร่อยนี่ก็เป็นร้านข้าว ร้านหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นร้านขนมจีนน้ำยาครับ เราชนะก็รับเหมือนกันขนมจีนน้ำยา ร้านนี้ก็อร่อยนะผม นั่งทานได้ อืมนี่เป็นขนมครก นี่ก็เป็นร้านยำครับ โซนอาหารก็จะ สุดแค่นี้ครับผมนี่มาม่าญี่ปุ่น โซนนู้นก็เป็นเสื้อผ้าไปครับเราไม่ไป เราอยู่โซนนี้ โอ้โหนี่ ร้านปลาหมึก หมึกย่างครับ อยู่ซอยหนึ่งซอยแรกเลยครับผม ตัวใหญ่ ตัวละแปดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนี่ก็เป็นร้านผลไม้ ผลไม้สดตามฤดูกาลถุงละยี่สิบบาทเป็นแพ็คก็มีครับผม ไป นี่เห็นไหมครับ ฝรั่งแตงโมมะม่วงมะม่วงสุกก็มีครับ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะ อันนี้ร้านอะไรนะ ปลาเค็มแดดเดียวครับ ปลาสลิดทอด เดี๋ยวจะพาเดิน ชมทุกล็อกทุกร้านเลยนะผม ตอนนี้ อันนี้เป็นไก่ทอดนะหนังหนังไก่ทอด ก็จะกล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะผม แบบ ถือสดๆเลยครับผมไม่ต้องไม่ไม่ได้เอาที่ไม้ ไม้รองไม้กันสั่นมานะครับนี่เป็นขนม แล้วก็ร้านผักอีกร้านหนึ่งครับ ก็ คนลูกค้าเยอะมากเลยพ่อค้านอนหลับแล้ว ลูกค้าเยอะ <laughs> หยอกหยอก นี่ร้านอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็น อาหารญี่ปุ่นครับ นี่ครับ เป็นซูชิ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยข้าวปั้นครับข้าวปั้น ไป ก็อยู่ซอยสองนะครับผม ชิ้นละห้าบาท เอฟ ซี ชิ้นละห้าบาท ไป ไปอีกร้านหนึ่งครับผม นี่ก็เป็นร้าน น้ำ ผลไม้ครับน้ำหมัก น้ำผลไม้ปั่น นี่ก็ ส่วนมากก็ร้านค้าก็ รับคนละครึ่งหมดเกือบทุกร้านนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รับก็ขายไม่ได้อะพูดตรงๆอ่ะนี่ก็ เป็นน้ำปั่น นี่ก็เป็นร้านขนมจีนอีกร้านหนึ่งครับผม ก็ร้านนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ยังไม่เคยชิมครับ ส่วนมากก็จะไปชิมร้านแรกนะอร่อยนะร้านนั้น ร้านนี้ยังไม่ชิม นี่ ก็ปลาทูครับปลาทู นี่เป็น สาหร่ายนะ ห่อละยี่สิบบาท นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย ไส้ย่าง ไส้ย่างแล้วก็มีสแกนหมดครับ อันนี้เป็น แหนม ร้านนี้ก็เป็นร้านยำอีกร้านหนึ่งครับ นี่ซอยที่สองเป็นซอยอาหารโซนอาหารครับ นี่พบกับ ปลาหมึกอีกร้านหนึ่ง หมึกย่าง ด้านหน้าก็เป็น ร้านขายดอกไม้ครับ ไหว้พระไหว้รถ นี่ครับ ไปโซนหนึ่งครับนี่เป็นล็อกที่สามแล้วนะ เราก็มาเจอ ร้านซูชิข้าวปั้นครับปั้นละ ห้าบาท หยิบได้ครับ เป็นข้าวปั้น ปลายประมาณนี้ส่วนมากก็จะเป็น สาวๆครับ ชอบกันอาหารญี่ปุ่นมีอะไรมีกุ้ง สวยนะน่ากิน มีไข่กุ้ง ชิ้นละห้าบาทสิบบาทครับตามป้ายราคาเลยนะ ไปไปต่อครับเดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี เดินดูก่อนครับ นี่มีโรตีสายไหมด้วยครับวันนี้ มีโรตีสายไหมด้วย ชุดละสามสิบห้าบาทนะ ก็เป็นอาหารอีสานครับ ปลาทูผักลวกน้ำพริก ส่วนนี่อันนี้ก็เป็นปลาทอดเหมือนเดิมครับ ปลาแดดเดียวทอด
พ่อจะกินไส้กรอกเหรอ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยไข่ไข่
ไส้ไส้ย่างครับผมข้างในเป็นไข่ทรงเครื่องครับผม
อ๋อไส้ย่าง อ๋อ
ข้างนอกเป็นไส้ข้างในเป็นไข่
อ๋อ
ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้ย่างครับ
ครับผม
ไม้ละเท่าไหร่ครับ
มาละสิบบาทจ้า
ไม้ละสิบบาท แวะมาซื้อได้ครับโอ้ล็อกที่สามนะครับเนี่ย
ดูชื่อร้านนะครับชื่อร้านก็น่าสนใจนะครับ
มีชื่อร้านด้วยเนี่ย แจ๋วเลยครับ
จำง่ายครับจำง่าย
อ่า
ร้านมันไส้
มันไส้โอ้โหชื่อ ชื่อร้านนี้ติดหูเลยครับเนี่ย
ชื่อร้านวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นครับ มีไข่ไข่ทรงเครื่องย่างด้วยนะครับ ไข่ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไข่มาละยี่สิบจ้า
อ๋อไข่ก็ไม้ละยี่สิบบาทครับขอบคุณครับหอมหอม
มีสแกนครบนะครับ
มีสแกนคนละครึ่งด้วยเข้าโครงการทุกอย่างเลยนะครับผม
สแกนได้ทุกอย่างครับ คนละ ครับผม
พ่อค้าก็หล่อใจดีด้วย
อ่า
แถมแถมได้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ก็ เป็นร้านลูกชิ้น ลูกร้านลูกชิ้นอีกร้านหนึ่งครับผม นี่เป็นลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้มรสเด็ดเหมือนกันเนี่ยร้านเนี้ย ลูกชิ้น ซิ่งสุวรรณภูมินะผม ดูลูกชิ้นเขา คนก็เยอะย่างแทบไม่ทันนะครับ ร้านเนี้ย นี่ครับ มาดู signature อีกร้านหนึ่งของเรา นี่เลย
อันนี้แยกน้ำจิ้มนะคะ
หมึกย่างร้านนี้ขายดีที่สุดแล้วเนี่ย ลูกค้าเยอะ อร่อยด้วย ร้านนี้ก็กินบ่อยเหมือนกันครับ ไม้ละสิบบาท สามสิบบาท สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบแล้วก็ห้าสิบ ก็ตัวใหญ่น่าจะเป็นที่แปดสิบหรือเปล่า อ๋อห้าสิบห้าสิบวันนี้ห้าสิบนะครับ นี่ย่างสดๆแบบร้อนๆ